Good morning, everyone. Today we will learn English subject on primary two. สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูยานะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สอง ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง animals เรื่องสัตว์กันนะคะ
Bird นก bird นก bird นก Worm หนอน worm หนอน worm หนอน Zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย Sheep แกะ sheep แกะ sheep แกะ Cow วัว cow วัว cow วัว Tiger เสือ tiger เสือ tiger เสือ Duck เป็ด duck เป็ด duck เป็ด Horse ม้า horse ม้า horse ม้า Elephant ช้าง elephant ช้าง elephant ช้าง Monkey ลิง monkey ลิง monkey ลิง Dog สุนัข dog สุนัข dog สุนัข Camel อูฐ camel อูฐ camel อูฐ Ladybug แมลงเต่าทอง ladybug แมลงเต่าทอง ladybug แมลงเต่าทอง
Thank you for your attention. ขอบคุณมากค่ะ.